งแพนด้าไปหมด 90,000 คนครับต้องน้ำชากี่แก้วเหรอโอ้โหต้องโต๊ะจีนกี่โต๊ะ
4,000 คนต้องใช้หมูกี่ตัว
ถ้าพวกเราแต่งงานกันจะมาไหม ไม่อะเอาจริงๆสมมติถ้าเราคบกันแล้วแต่งงานกันนี่เชื่อไหมว่าใน 4,000 คนนี้จะมาทั้งหมดเลย มาไหมสมมตินะอันนี้เป็นแค่เรื่องสมมติพี่ๆแค่สมมติอย่ายิ้มนะว่าพันยิ้มว่าพันหัวนะถ้าพวกเราแต่งงานกันจะมาไหม จะมาไหมสมมติว่าพวกเราแต่งงานกันจะมาไหม
มา ไปค่ะไปไปไป
แล้วพี่ถามว่า 4,000 คนต้องใช้หมูกี่ตัว
4,000 คนพวกหนูต้องโต๊ะจีนกี่โต๊ะโอ้โหพวกพี่คุณอ่ะมีแต่คนมา
น้ำชากี่แก้ว
ต้องน้ำชากี่แก้วเหรอโอ้ยอันนี้แค่คิดเล่นๆพวกพี่คิดเล่นๆนะอย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่ายิ้ม
หมู่บ้านพี่จอยก็ไปกันทั้งหมู่บ้านแล้วค่ะ
เออ โอ้โหไปค่ะไป โอ้โหถ้าสมมติว่าแต่งจริงๆอ่ะถ้าสมมติคบกันแล้วแต่งงานกันนะสมมตินะ นึกว่าน่าจะได้จัดอยู่สนามแบบ สนามอาคารหรือ
ไปเช่าราชมังคลา สนามบอล
<laughs> ไม่ต้องเลี้ยงค่ะหากินเอง
เลิศนะ
ป้าด PFC เจ้าขึ้นบึกบึนเนี่ย เอางี้บ้านใครมีหมูก็หิ้วหมูมาบ้านใครมีส้มตำก็เอาส้มตำเอามะละกอมา
ใครมีวัว
เอามา
บ้านใครครกสากเยอะผลิตครกสากก็เอาครกกับสากมา แล้วก็
มารวมกันตรงนั้น
มารวมกันตรงนั้น
ตังช่วยงานไม่ต้อง
ไม่ทำกับข้าวมาคนละอย่าง
อ๋อหรือทำกับข้าวมาคนละอย่าง 4,000 คนก็ได้กิน 4,000 อย่างอย่างเงี้ยชัดเจนไปเลยมัน เดี๋ยวออกใครช่วย อันนี้แค่คิดเล่นๆนะนี่ อันนี้คิดเล่นๆนะนี่ จาก
นโยบายนู่นไง
นโยบายอะไร
ใส่ถุงมาแล้วก็ใส่ถุงกลับ
ใส่ถุงมาแล้วก็ใส่ถุงกลับ
เอาของคนอื่นนะกลับ
เออปุ๋ยลงทุนแนวสันพีพีดมา ลงทุนในเจ้าภาพ
รถตัว
ไอเดียแล้วทีนี้รถแห่ก็รถแห่เดี๋ยวออกของพี่ไทยรถใครมีรถแห่ก็เอารถแห่มา
ฮัลโหลค่ะ ได้ยินไหมคะ
จะมี20 คันก็เอามานะสมมติพี่ๆสมมติได้นี่
ค่ะ 5 โมงเย็นหนูว่างไหมคะ
ว่างค่ะว่าง
ว่างค่ะ
3 ทุ่มไม่ว่าง รถแห่นะคะรถแห่แล้วก็เวทีหมอลำอีก ใครที่มีเวทีหมอลำก็เอามา
อันนี้จริงใช่ไหม
ไม่สมมติ
อ๋อ
คิดแค่แบบคิดแค่เล่นๆพวกเขาก็มีความสุขกันแล้วทำไมพี่ๆนะแม่ทำให้พวกพี่มีความสุขกันดีกว่านะคะ แต่งตอนไหนเหรอสมมุติ ยังว่าสมมุติแหมสมมุติแหมแกงแพนด้าไปหมด 90,000 คนครับ
โอ้โห
ป้าดวะ
กินอะไร
สมมติเนี่ยแต่งงานแล้วนึง ไม่พอเมื่อกี้พูดเรื่องเครียดไปแล้วใช่ไหมว่าเราต้องแยกอะไรกันนะเราให้พูดให้พี่ๆยิ้มมีความสุขดีกว่านะคะ อยากกินก้อยเนื้อ ผู้ใดเลี้ยงง่วงกับขาง่วงมาคนละโตนะคะ
โอ้เป็นโรคอยู่ตอนนี้ยาวมาก
เอาสมมุติแหมเป็นเรื่องสมมุติแหม
อ๋อ
แต่งงานติบกับมา
โอเค
แต่งงานทิบ
พี่จะเอา
ไปไหม
พี่จะเอากิ๊กทั้ง1,000 คนที่พี่คุยมาแล้วไปอ่ะ
ได้แปะมือเลยเราเดี๋ยวแล้วก็มาเต้นวงกลมแล้วก็มาเต้นบนเวที่กันนะมันก็จะมีเอางี้สมมตินะสมมติ
ใช
เอาเวทีหย่อนยุคไป2เวที คน 90,000 คนถ้ามาหมด2เวทีเวทีหมอลำไปอีก3เวทีรถแห่อีก8คันโอ้โห
โอเคไม่ได้
รถแห่8คันนะคะ พี่เนคิดจริงว่าสั้น
เออ
แม่ลูกบ่ไปดอกสันเอา
วันนี้ดีใจที่ได้เมีย แล้วก็ต่อด้วยอะไร
อะ ขนาดสมมุติยังเขินบ่ไปดอกสันพี่
อาเจอ
ขนาดสมมุติยังเก็บเนี่ยแพนด้า90,000หาไปหมดเลยเวทีหาไม่ก็เต้นอยู่ข้างล่างแหมเอาโซนไผ่โซนมั่นแหมแบบเวที3เวทีหมอลำย้อนยุค2รถแห่อีก8คันขบวนแห่ตั้งจากพัทลุงไปอีสานเลย
หน้าแบบว่าหน้าเวทีน่าจะไม่ทะเลาะกันนะ น่าจะได้กัน
ผู้ใด หน้าเวทีบ้านแพนด้าเขาไม่ตีกันเพราะว่าหนูรู้ว่าเขาเมาแล้วเขามีสติเขาจะเอากันอย่างเดียว
เขาไม่ตีเขาจีบกันตรงนั้นเลย
ใช่เขาไม่ตีกันค่ะหนูเชื่อ
รู้ไหมทำไม ตีกันมันไม่มันเอากันมันมันกว่า
เอากันมันกว่าเออ